ในส่วนของเรือนไมล์เนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวความเร็วตัวน้ำมันนะครับนี่ความเร็วขึ้นปกตินะครับ ความเร็วขึ้นปกติเลยนะครับ ก็คือเป็น0 โลนะครับ มาดูในส่วนของไฟหน้าแล้วกัน นะในส่วนของไฟหน้านะครับนี่คือไฟสูง นี่นะ ในส่วนของไฟ daylight 2เส้นครับ แล้วก็ในส่วนของไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวขวาปกตินะไฟเลี้ยวซ้ายปกตินะครับอันนี้ไม่มีไฟฉุกเฉินนะ มาดูด้านหลังครับ มาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ไฟท้าย ไฟเบรก นะครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้ายครับ ทุกอย่างไฟสองป้ายปกติเลย ที่สำคัญคือรถคันนี้เป็นรถป้ายแดงครับ ผมก็พยายามจะทำให้มันดูกลับมาเป็นป้ายแดงให้มากที่สุด ก็โอเคประมาณนี้ครับ คันนี้ก็หมดไปแล้วรู้สึกจะประมาณ 6-7 พันประมาณนี้นะครับ ไฟแท้เดิมนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยประมาณนี้เลย เดี๋ยวรอให้เจ้าของมารับนะครับ ก็ส่งงานด้วยแล้วกันนะครับคลิก125ไอป้ายแดงนะครับ ใครที่มีรถน้ำท่วมนะครับ อยู่ที่ไหนดับที่ไหนก็แจ้งเรามาได้ เราจะไปรับถึงที่นะครับ แล้วก็คิวอาจจะยาวหน่อย แต่รับประกันว่าถ้าถึงคิวปั๊บจบแน่นอนครับ โอเคเอฟอะไรแต่งช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ